สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อแม่นี่เพิ่นมาไถนาซอย
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดผลเทียมเอาเองพี่น้องเอ้ย
ผลเทียมอีแหละ
แต่งเองเลยผลก็ได้
แต่งเองก็ได้น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน มื้อนี้เพิ่นมาไถนาค่ะ นาซอยตกกล้าพี่น้องเอ้ย ปี 2020 ปี 2020 มันหลายแฮงอยู่ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยเฮาแต่งบ่เป็นเนาะ บ่ได้ยิน มาใกล้ๆแน่ เจ้าคือสบายแท้เฮ้ย ซ้อนคันนะพี่น้อง ตกกล้ากะ ไฮ่นะสิตกข้าวเจ้า แต่บ่ได้แส่ไว้ สิแส่คาตาเลย แล้วสามบ่าวดาวแน่ มาไถซอย กินข้าวสองแม่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตา เอาห้าตานี่ 10 ตา จักสิพอหรือบ่ ปีแล้วนี่นะฮะ ตก 12 ตา แต่มันเหลือพี่น้อง เหลือตั้ง ฮะ ปิดโลด เจ้าสิคาดบ่ ปีก่อนนะตก 12 ตา แต่ว่ามันเหลือ 12 หรือ 11 12 นั่นแหละ แต่เหลือเป็นสองตาพุ้นแหละ คนที่สองกำลังก้าวเข้ามา มาเรียงคิวเลย โย่ หว่านกล้าบ่ซะ ลองหว่านเบิ่งดู ขาได้เมียนะเขา
ได้ก็เอาหรอก หว่านบ่เป็น
บ่ได้ก็บ่เอา หากันไป หากไปบ้านนั่นบ้านนี้เนี่ย ถามค่าดองเขาพี่น้องเอ้ย บ่อยากได้เมีย
เอาแน่แล้วเนาะ
เขาเว้าถืกละบิดไปทางข้าง
โอ้ จิรอ จิรอ
ใส่
ช่วงจิรอจินายไปแล้วพี่น้อง
จิรอไต่โคก
ตาเดียวนี้
สอง
ตาย
ก็ดิ ก็สองตานี่ดิ ตากำลังไถ
เจ้าท่านถ่าย
ก็ เช็ดสิ้น จะอาเต็มอยู่บ่ อาเต็มเต็มไปโลด บ่ต้องอัดดอกแถวนี้นะ
ตาหรอกวัดเลย
ทำการคลาดแล้วพี่น้อง ใครแต่พอมินี่นี่เซียนนะ เวลานั้นยังซ่านอยู่
ถ่ายคลิปลง TikTok ป่ะ
ฮะ
ที่ถ่ายคลิปลง TikTok
ติ๊กต็อกอีเลย เอ้า <laughs> เขาลงเฟซ อี <laughs> นั่นแหละกับสองผัวเมีย
ยาวพี่น้องยาว อ้วนอ้วน
จุ๊ๆเลยล่ะ จุ๊ๆพี่น้องจวด เอาใหม่ดูเข็ม เอาใหม่ มันบ้าเต้นพี่น้องนะเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็ที่แท้ไปแดนมาอยู่ อ้าวเพิ่นว่าเข็มถ่ายคลิปสบายดีพี่น้อง เด็กก็สิเล่นติ๊กต็อก จำเลย ยังพี่ กบนี่ใส่
ไปตรงไหน
หลักลี่เบิ่งยังเด้ ไป สบายดีไปลุงก่อน เร็วๆ ขากินนมข่อยนะ นี่ อ้าว เร็วๆคนเก่ง ฮะ ชื่อหยัง ชื่อหยัง อะเรียกมาเบิ่งก่อน หนูนาย
จริง
เดี๋ยว
เราไปกระเล่น
กระเด็นอยู่ไส
กระเล่นบองขอไปร้านอาหารหาดี
ไปกับไผลูก แม่เบิ่งดู นี่ใส่หูอีลอยบ่
เจ้าบอก
เอามาเบิ่งใกล้ๆนี่ อึ๊บ ใส่ลูก ตั้งแพ้ลงมานะ
เจ้า
หันหน้ามาสบายดีปะลุง ทำการหว่านบัดนี้พี่น้อง ทีมงานเฮาก็หลายได้ ทีมงานนั่งเบิ่งดอกอันนี้
หยัง รถตามนู่นหน่อยๆนะ
เออโหลดช่องบอหั่นดิ
ไป
เอ้า
รถไถ
ลบมา
เอาแม่
ลบมาเลย ล้มล้มล้มอย่าแล่น อาย เห็นบ่ไอ้ไหมเนี่ย เห็นไอ้ไหมอยู่ ฮะ พายอยู่นะหั่นน่ะ เจ้าแผนการยังไปเล่นนะอีพรมาจัก เอาพรมาบ่
มันมาแต่มื้อก่อน
อย่าเฮ็ดมันเสียของมันเอาพรบ่ได้มา มาแต่ไอ้ไผ่
โอ้ยโหลดเอากอบซื้อมาขาย โหลดนั่น เอาว่าก็แม่นแล้วว่าตัวมีแต่ช่องผัวเมียว่ะ
หะ
ไป
ผู้ผาดผู้ไทยผู้หวาน
เมียบักต้นให้เอาผัว
เอาบ้านได้บ่
มื้อนี้บ่
เออ เห็นมันแก่เบี้ยแก่น้ำแข็ง
เขามาขอมันบ่ มันบอกเอาไปผูกแขนล่าผมไป ต้นเสียใจแฮง
แม่นก็
อกหัก
พอแล้วค่ะ
แม่นแต่
เต้นเป็นเต้นละพี่น้องตัวนี้นะ เต้นระบำ ตัวสีแสกคาตาภาษีลายกว่าแล้วเนาะ ตัวลุ่มภาษีลายกว่าตัวเทิง แล้วตัวลุ่มบ่
ถึงเลยบ่
มันยังอยู่นะนี่นะ จักเอาโลดแปลงลงโลดซะนะ ตัวลุ่มมันสิลายกว่าบ่เฮ้ย
หลายกว่า
เอาก็คักได้
แล้วแต่
เดี๋ยวเอาแล้วแต่ตี อู้เมาเลยพอน้องมินนี่ ไปทางไหน ยังจวดอยู่บ่
จวดไปได้พี่น้องเมื่อย
<laughs> อย่าจวดแล้ว
อากาศ
เพิ่นเมาสามไห้เลยผู้เดียว เพิ่นหว่านกล้างามได้เคยหลานพี่น้อง สองตาน่ะโอเคพี่น้องเอ้ยแต่ว่า <laughs> มันล่มเนาะมันล่มมันก็เลยอยากกัน อยากวิดคืนนะ
ก่อนมันโค้ง
มันลมมันเลยอยากอู้อยากกะ
จะกลับมาทางที่
มันต้องหว่านแคมขั้นก็ได้ บ่อยากจวดปานใดล่ะพ่อมินี่ว่ะ ที่แรกว่าสิเอาตานั่นแส่ข้าวเจ้า คาตา
ตกลงเจ้าสิเอาตาอะไรถึง
ว่าเจ้าว่าเอาตาลุ่ม ห้องน้ำมันลงมาพี่ ย่านแต่น้ำบกก่อนเด้อเผื่อได้หวาน
มันสิออกกันบ่ได้ มันสิออกกันหรือเปล่า
อ๋อมันก็เฮิง
เป็นนั้นดอกที่บอกที่บ่บอก
บ่เคยแส่แต่คาตาข้าวเจ้า ป่านนี้มันยังออกงาม
แสดงว่าเฮ็ดนั้นมันออกงามเนาะ
ปีแล้วนี่ก็2คืนแส่คาตาน่ะ ป่านนี้ยังลกเอาบ่เบิดพี่น้อง ได้ใส่ประมาณ5-6ไร่5-6ไร่ก็มีแต่ไร่ใหญ่ๆเนาะ
ปีนี้สิใส่ลายคือปีแล้ว
ได้หลายสอบบ่ปีนี้ก็ ตาน้อยส่ำเก่าหั้นแหละ
บ่สิลบดำลายคือกันปีก่อนนี้
ตามสถานการณ์กะ เรื่อยๆ บ่ได้ใช้ไม้หมอกอะบาดนี้
มืออาชีพเขาเจ้าโมก มืออาชีพคาดแล้วบ่จำเป็นต้องงอไม่โมก
เสื้อเขาลุงบ่นี่
โอ้แข็งหา
แข็งบ่
เหยียบไปหมดเลย
มินนี่บ่มักมักมี่ เอ้า ยายสินผัว
ไหนว่าน้ำอ้อยมีต้นน้ำอ้อย
นั่นเด้ตั้งอยู่
การให้นะไว้ให้คน บ้านเนาะ
ใส่ให้เทิงกะหวานนั่นแหละ ก็ย่านมันแข็งแห้งเผื่อลุงจะมา
ก็ยังมันกี่ได้ของบ่ หลายคนว่าน่ะไฟนี้
อือฮึ อย่าจิ้มเลยเด้อเฮ้ย
นะ
ในขั้นนั้นคืออยากจิ้มแท้ เจ้าดึกเขาแห้งๆโลดเครื่องกลางนะ แต่ถ่ายให้หวานนะพี่น้อง ถ่ายให้หวานนะ ที่กว่านี้ ห้องซินยังเป็นน้อง ถ้ามาคลิปได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดติดตามเนาะ เดี๋ยวสิบ่ได้พลาดคลิปหน้า ไปเบิ่งก่อนน้ำมันยังไหลลงมาอยู่บ่ ยายมินบ่มักมักมี่
ไปเผาบ่ดี เจ้าคือบ่เผากาน้ำยา
เป็นหยัง อ้าว คือขี้ขลาดไปหน่อยเสีย บ่ลอย
จำด้วยเข็ม
ไปทางใดได้สองผีอมวน
นะ จะมาอาบน้ำ
อ้าว มอไปปลาผัวมอเลย อ้าวอ้าวอ้าว
แลนแลนแลน แลน
โยดโยด อ้าว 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 <laughs> ดึงโหลดไว้ก็อยู่นะ จักสำใด
ดึงเลือดไหลวะ
ใจยวงใส่กัน
ฮะ
จริงดึงเลือดไหลวะ
ไผ่
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่นะพอไผ่ ไอ้ไข่พอไผ่
แม่ทิ้ง
จี้ หึ
อยากเอาโทรศัพท์จ้าโอ้ยน้ำน้อยจัง
โทรศัพท์ข่อยอยู่ไส
น้ำน้อยจังเคยวะ
ฮะ
น้ำน้อยน้อยนึงยังคือถูกเลยละ ยังมาดูเลยละ
กระไรแล้วนี่นะ
ลานี่แค่นี้น้อยหนึ่ง
ร้ายแล้ว
น้อยหนึ่งนะ นี่น้อยหนึ่งนี่นี่
ไม่ใช่แล้ว
นี่นี่
เยี่ยมมาก่อน
นี่
น้ำไผ่เนี่ย
น่ะสิน
บ่แม่นน้ำมันใหญ่บ่
บ่แม่และ
เป็นยังคือบ่แม่น
เลย
อยากกินหม่ำกับหยัง ปลาน้ำอ้อยมากินเนี่ย ปลาตัว
หน้าหรือ
นี่หรือนี่หรือหน้าสาวนา <laughs> เออเสียงหัว ใครซื้อน้ำอ้อยมาให้นี่ ฮะ